ครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆ ครับ มื้อนี้มาแต่ดึก มายามเห็ดเก่า วานเห็ดปวกตาหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้มาหาเลาะเบิ่งเห็ดไข่ มาแล้วมาเจอเลยครับ หม่องเคยเอา ว่าแต่มาพ้อโลดพี่น้อง ปล่อยแม่บ้านกับลูกสาวเข้าไปในป่าพุ้น ป่านี้สิออกมาบุ มันสิบ่คือดอกมื้อเนี่ย ขึ้นมาแล้วมาพ้อเลยพี่น้องเอ้ย หม่องเคยเอาครับ เห็ดไข่ เห็ดไข่ เสียมก็เอามาอยู่ดอกครับ มาเสียเสียมเพียน เอ้ย สวยงามเลยครับ ไข่ ไข่ เห็ดไข่ ไข่หยวกพี่น้อง <laughs> ยื่นแฟนครับ พี่กันหนึ่ง พี่น้องว่าอยู่ไส เห็นเหมือนกันครับ ถ้าเป็นผู้อื่นสิบ่เห็นเลยเหรอครับ เห็นเด้อพี่น้องเด้อ แดงโมโลอยู่นี่ครับ โอ้ นี่ในพี่น้อง สองอันเลยพี่น้องเอ้ยครับ มาแต่เช้า พอแต่เช้าพี่น้อง เดี๋ยวเสียมครับ เดี๋ยวสามอันเลยพี่น้อง ไข่แฝดพี่น้อง สงสัย ไข่แฝด โอ้ น่า เอ้ย สวยงามเลยครับ สามดอก เก็บไปที่ถุงยางเขาแล้วครับ ผมไม่ดีอย่างข้างนอกกว่า แต่ปานยังมาเห็นอยู่ครับ ว่าผู้เคยมาเอามันก็มาเบิ่งประจำ ตอนนี้หาอันพี่น้อง นี่ครับ ต่อยบ่ได้ครับ ต่อยเพิ่นมีคนจับตำรวจ ไปเลาะหาไปเรื่อยครับ หาไปบางไหนมันเคยออกครับ เห็ดปวกขาวก็ออกแน่ ไปเบิ่งมื้อนี้สิได้จักหมู่บ่ มื้อวานได้สองหมู่ครับ ไปในป่าบ่ล่ะครับ หาเลาะไปเลาะมาพี่น้องเอ้ย ย่างไปมาครับ พ้อคือเก่าล่ะ ไข่หน้าเหลืองพี่น้อง ออกหมู่บ้านเลยบู๊ จะว่าแห้งครับ หน้าเหลืองพี่น้อง ที่เพชรต้องยางก็แล้วครับ บ้านเราก็ตาไป ตาหนึ่งลูกสาวเป็นผู้เอาพี่น้อง หาหมู่ขี้มันครับ มันสิมีบ่ มันก็เคี่ยวมันแล้ว มันออกดอกเดียว เขาเฮ็ดนา ไข่หน้าเหลืองนี่ออกเป็นพุ่มพี่น้อง พอดอกนึงสิ พอสามพอสี่ไปแล้วครับ เราหาก่อนครับ จักเหมือนกัน หาไปเรื่อยแล้วเนี่ย ครับพี่น้อง พี่น้อง หาไปก็พ้อไปเรื่อยแหละครับ มาเบิ่งหม่องมันดอกมันเน่าหมดก่อนครับ มากันมาพ้อรออยู่พี่น้องเอ้ยครับ บ่อันนี้ดอกอันนี้น้อย น้อยเก่าๆแล้วพี่น้อง เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ เห็ดไข่ เอาเก็บไปเรื่อย ได้ไปเรื่อยครับ จักว่าห้อยผู้ใดมาเกี่ยวมันนี่เปื่อยโลด ต่างคนต่างหาล่ะพี่น้อง คนพ่อแต่อยู่ของครับ บ้านเมืองเพิ่นหากินคือกัน คือออกทีละดอกนึงบุ เฮ็ดไปเลย ไป เลาะไปทางอื่นครับ พี่น้องครับ หาไปหามา มาคนเชียร์ครับ เลี้ยวไป จานผ่านเนี่ยพี่น้องเอ้ย อยู่ในครับ ไปเบิ่งเห็ดหยัง อุ้ย หมุนป้าหมุนเมี่ยงพี่เดียวพี่น้อง อุ้ย เห็ดไข่ เห็ดไข่ เห็ดไข่อีกแล้ว เห็ดผู้ใดอีกแล้ว เห็ดผู้ใดอีกแล้ว นี่ เจอเจียวอยู่ครับ โอ้ย ปวด เอาคือเก่าแล้วพี่น้อง ผู้ใดบอกเพิ่นมาก่อนเพิ่นบ่เอาครับ สงสัยเพิ่นจะบ่เห็น คันเพิ่นเห็นจ้างก็บ่เหลือ พุ่นพี่น้องอันนึงครับ อู้ย สอง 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 สองอัน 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 เอาวางมานี่ บัดออกมา มาเหยียบ นั่น เฮ้ย <laughs> สองเลยพี่น้อง สองเลยครับ สองดอก สองดอก เสียมก็เอาไม้หรอกครับ เอามือเอา เป็นจังได๋บุ เป็นติดนิสัยกันละ หมู่นี่ก็เคลียร์ โอ้ สวกแล้วพี่น้อง แม่บ้านก็จักไปไสบุกับลูกเลย ติดซีรีเลย เข้าโคกเลยเหรอบุ สองอันครับ หาไปเรื่อยก็ได้ไปเรื่อยแหละครับ สิไปต้องยางก็ละมื้อนี้ก็เลย โอ้ย ยุงกัด ยุงกัด ยุงก็กัดปะยุง ได้ขึ้นมาเรื่อยๆครับ สวยก็สวยขึ้นแล้ว แต่เว็นก็เลย บางเทื่อคนก็เคลียร์ไปถมใหม่ครับ เคลียร์ไปถมใหม่ก็มี บางเทื่อก็เคลียร์ออกคอกก็มีครับ อันนี้ย้ายบ่ได้ ทั้งเคลียร์เคลียร์ไปเดี๋ยว คือขาดเครื่องเขารอก็มีพี่น้อง โอ้ย ออกหนึ่ง นี่ <laughs> อีกแล้ว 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 นี่ ไข่หน้าขาวครับ หาไปเรื่อยแหละครับ เบิ่งทางนี้พี่น้อง พ้ออีกบ่ โอ้ย งูกัดครับ เอา เคลียร์หาไว้บาดกันพี่น้อง มันจะพ้ออีกครับ ครับพี่น้อง หลังจากมื้อเช้านี่ เห็ดไข่ เห็ดปวกตาหนึ่งพี่น้องครับ รอบสวยก็มาเบิ่งอีก มานั่งเฝ้าเลยพี่น้องเอ้ย บัดนี้ครับ เห็ดไข่ ไข่หน้าเหลืองพี่น้อง เห็ดไข่ก็เอาคือเก่าครับ คนบ่ทันมาพ้อ คนบ่ทันจะว่ามันออกครับ ออกเป็นบางหม่อง รู้จักเป็นบางหม่อง หม่องนี้ ที่ก็ออกครับ ใหญ่อันหนึ่งพี่น้องเอ้ย บักใหญ่เลยครับ นี่ บานเกินเจือกก็มีครับ สองอันเลย สามอันน้อยๆ ครับ ดอกบานเพิ่นนี่เนาะ โอ้ อันนี้แตกไปคนละทีบ นี่ ปานปีก ยังหลดพี่น้องเอ้ย เชียร์หานำกันครับ บ่สิพอรู้พอดีติ ไปเคลียร์หาไปเรื่อยพี่น้อง พี่น้อง เคลียร์ไปเคลียร์มาก็เคลียร์ลองมาพี่ละพี่น้อง มาพ้อแม่บ้านพอดี ไปเบิ่งนำกันได้บ่ ฟองเตะถิ่มพี่น้องเอ้ยครับ เห็ดแดงมันเฒ่า มันสลา ได้บางหันไปนะ ไข่หน้าแหล่ครับ อุ้ย สารพัดเห็ดครับ เพิ่นได้บางหัน สาวก็เสียงเอิ้นทักบุตร ใส่บ่ผลงามๆ อยู่พุ่น หาเลาะเหมือนกันครับ นี่พี่น้องเอ้ยครับ มันเหยาะไอ้แย่ปะนะ เห็ดไข่หน้าเหลือง
หน้าเหลืองอ้อยต้อย หน้าขาวก็บ่มี เห็ดปวกก็บ่พ้อ
บ่พ้ออย่างแนว ไปบ่ต้มเห็ดปวก ไป เลาะไปเรื่อยครับ อ๋อ เบิ่งกันครับ เก็บไปใส่ถุงยางเก่านั่นล่ะ เห็ดไข่หน้าขาว
จะไปเอาใส่เห็ดไข่หน้าขาว
สี่ห้าอัน
ปูน ตันเสดอเสดอลงไป
ปูน ลงไปตั้งใต้ตรงนี้ดอก
ขาว เอิ้นตาเนานี่เด่น ตาได้ยินเสียงตาเนา เอิ้นตาเทียหนึ่งล่ะ ไปทางไหนเนาะ
เอิ้นแล้ว เอิ้นบอกว่าเห็นแต่คนเด้อ
ไปทางผี มันสิไปทางผีเนาะ ว่าหั่นเนาะ สะเดอสะเดอลงไปไปอยู่ข้าพุ่นบัดนี้ บ่พ้อ
มาเก็บดูได้ดูครับ อาตมาได้โลด
ได้
นี่ก็หน้าขาวหน้าแหล่พี่น้อง มีคนสั่งว่าอยากได้เห็ดไข่หน้าแหล่พะนะ แห้งแหล่แห้งหอมพะนะ
คนหน้าแหล่
บัดคนหน้าแหล่นั่นคือบ่หอม <laughs> แห้งแหล่แห้งบ่มัก บัดเห็ดไข่หน้าแหล่แห้งมัก ไปพี่น้องครับ หาเก็บเบิดมื้อละมื้อนี้ครับ